นอนโดมอากาศวิวภูเขาที่จังหวัดอุทัยธานี วันนี้เรามาพักกันที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง Space Station ที่พักเปิดใหม่สไตล์ glamping ใกล้ชิดธรรมชาติแต่ยังกินหรูอยู่สบาย ดีไซน์ที่พักนี่มีความเป็นสถานีอวกาศ ที่นี่เขาเข้าห้องด้วยประตู digital door lock ตัวห้องของเขาเนี่ยจะเป็นลึกแนวยาวแบบนี้เลยนะคะ และไฮไลท์ของห้องนี้ก็คือทาดา สถานีอวกาศวิวภูเขาแบบพาโนรามา วิวสวยแสงสวยมากทุกคน ในส่วนของเตียงก็คือเตียงนุ่มมากเป็นขนาด king size นอนสองคนไม่มีเบียดกันค่ะ และยังมีโซนด้านหลังของห้องพักทุกคนที่เราสามารถมาเปิดม่านชมวิวสวนทุเรียนได้ โห ถ้าตื่นเช้ามาจิบกาแฟแล้วเจอวิวนี้ทุกวันนะ ตัดภาพมาในส่วนห้องน้ำกันบ้าง ห้องน้ำที่นี่เป็นห้องน้ำไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะ ถ้าจะกดน้ำก็แค่ใช้เท้าแตะ หรือใครจะไฮเทคไปถึงเวอร์ชันใช้รีโมทก็ได้ค่ะ ตกกลางคืนใครอยากดูหนังได้ feel โรงภาพยนตร์ส่วนตัวก็มีโปรเจคเตอร์ หนึ่งร้อย นิ้วให้ค่ะ โห ใครมากับแฟนนะโคตรจะฟิน ออกมาโซนนอกห้องกันบ้างที่นี่มีระเบียง และมีจากุชี่ outdoor ค่ะ สายถ่ายรูปถ่ายคลิปต้องชอบ แนะนำให้พก bath bomb มาด้วย และในส่วนของอาหารถ้ามากันหลายบ้านมากันเยอะ สามารถขอพื้นที่จัดเลี้ยงบาร์บีคิวได้ หรือถ้าอยากกินหมูกระทะก็มีให้สั่งค่ะ ถ้าใครกดจองมาพร้อมอาหารเช้าก็จะได้ข้าวต้มแบบนี้เลยค่ะทุกคนอร่อยมาก ใครที่อยากหนีเมืองกรุงมาเสพบรรยากาศวิวเขา แต่ยังสามารถกินหรูอยู่สบาย หรืออยากมาพักระยะยาว work from anywhere ที่นี่ก็ตอบโจทย์มากค่ะ บอกเลยว่าแค่ได้มานั่งชิลสูดอากาศบริสุทธิ์แค่นี้ก็ฟินมากแล้ว ถ้าเบื่อเมืองใหญ่ก็ไปเที่ยวเมืองรองอย่างจังหวัดอุทัยธานีได้ค่ะ พิกัดที่พักแปะไว้ให้ที่แคปชั่นค่ะ